<clears throat> Yeah boy it's my Madara Uchiha โอ้ นิดเดียวเหลือไว้ทำไม และจะบ้าตายคือผมลืมเล่นภารกิจ โอเค มา จงมอบอันติเวล15ให้ข้าซะ อยากลิมิตบวก3มาดาระ มีสมุดให้นะ อยากได้หลบหลีกระดับ Heal Plus เฮ้ย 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 นึกว่าจะใจดี <laughs> ออก limit break ให้อีก2ใบอะไรเงี้ย <laughs> คาดหวังเลยนะ คาดหวังสุดๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โทเค็นมาอีก10งั้นแปลว่าตอนนี้ดูซิ โทเค็น ปัจจุบันโทเค็นมี 100 พอดี แลกได้10ดอก เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวยังมี login อีกเยอะ แล้วก็ปึ๊บ ลองล็อกมาดาระก่อน มาดาระ มาดาระ limit break มี1ใบ ขาดอีก2ขาดอีก2ใบ ขาดอีก2ใบ ชิบหายละ ต้องเลือกระหว่างบวก3กับลิงก์บอร์ด2บอร์ด3เหรอ โอ้ยชิต แต่ก่อนเอานี้ก่อน ชึบ และใบสุดท้าย โอเค Welcome to ID ของข้า มาดาระ จะสุด Ultimate Level Maximum ขอแคปสักใบแล้วกันนะ ทาดา โอเค ใช้เวลาไปกี่วันเอ่ย 3 วัน ก็นับตั้งแต่จากวันที่เข้าจนถึงวันนี้ 3 วัน หรือ 4 วัน ก็ 3 ใช้เวลา 3 วันในการทำอันติเวล 15 และก็ skill สุดทุกอย่าง ก็ว่าอยู่ทำไมการบ้านแพ้ลืมเปลี่ยน skill โถโถโถ แต่ก็เดี๋ยวไปลงโกคุนินก่อนดีกว่า ยังไม่ได้เอา top 10 หรอก แต่ไปปั่นเก่งๆ <laughs> โอเค status full ทุกอย่าง เหลือแค่ตัวของอุปกรณ์นินจาอย่างเดียวเลย ขึ้น C บวกได้เยี่ยมากอะเลือด 750อะถามจริง <laughs> ส่วนนี้คือว่างเยอะ แล้วก็ขาดกุญแจแค่ 10 ดอก ก็คือสุ่มอีก 500 เพชร จะสามารถแลกกุญแจได้ 10 ดอก ใส่อุปกรณ์นินจาอีก 1 ช่อง ก็จะสามารถใส่อุปกรณ์นินจา 6 ดาวได้อีกชิ้นหนึ่ง ใส่อุปกรณ์นินจา 6 ดาวชิ้นนั้น ก็จะใส่เลือดเพิ่ม ผมตอนนี้มีช่องว่างทั้งหมด 4 ช่อง บวกอีก 4 เป็น 8 ตีไปกลมๆ 80,000 เท่ากับผมจะมีเลือดมาดาระอย่างน้อย ตีไปกลมๆเลย 250,000 240,000 ถึง 250,000 กับ ADK 40,000 ทาดา ปรบมือ โอเค คลิปนี้สั้นๆ ไม่มีอะไรก็แค่อยากมาทำอันติเวล15 มาดาระอวด แล้วก็ได้ดูว่า 500 เพชรได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเจอกันตอนครบ 1,000 เพชรแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะสุ่มน้องลิน คาคาชิ หรือมาดาระเท่าไหร่ดี โอเค ไปเลยครับ บ๊ายบาย
決して譲らない、失望させない、決して置き去りにはしない、決して泣かせない、さよなら言わない、決して嘘で傷つけない、決して譲らない、失望させない、決して。